สวัสดีค่ะ เห็นวิวแบบนี้รู้เลยว่าจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันก่อนเราสองคนมีโอกาสได้ขับรถเพื่อไปทำธุระยังรัฐ Tennessee ซึ่งเป็นรัฐที่อยู่ติดกับรัฐเวอร์จิเนียที่เราอาศัยอยู่ เราเข้าไปยังเมือง Jonesborough และผ่านไปยังเมือง Fallbranch รวมทั้งเมือง Blountville สองเส้นทางที่ผ่านเข้าไปเป็นเส้นทางที่ไม่เคยผ่านมาก่อน ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและบอกได้เลยว่าสองข้างทางของชนบทในสามเมืองที่เราผ่านเข้าไปนี้ สวยงามอย่างมากมาย คนที่รักชนบทแบบป้าอ้อยจะรู้ได้เลยว่าความงดงามของชนบทและสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราประทับใจเมื่อเวลาที่เราเดินทางผ่านไป เราชอบและมันแปลกกว่าที่เราเคยเห็นแค่ไหน โดยเฉพาะเส้นทางแบบนี้แหละค่ะ ที่เราไม่ได้เคยเห็นบ่อยๆทุกวัน มันไม่เหมือนกับที่เราเคยถ่ายมาให้ดูนะ เพราะมันอาจจะเป็นภาพที่ซ้ำซาก เลยเข้ามาได้หน่อยหนึ่งคุณลุงก็บอกว่าเนี่ยคือตัวเมือง Jonesborough Jonesborough เป็นเมืองเก่า เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่ขับรถผ่าเข้าไปในเมืองแล้ว มันน่าอยู่มากเลย เป็นเมืองที่สงบ บ้านเรือนก็สวยงามสะอาดตา และที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือดอกไม้ที่เรียกว่า Crepe Myrtle ซึ่งคล้ายๆกับยี่โถหรืออะไรเนาะที่บ้านเรานั่นแหละ ตอนนี้กำลังเป็นช่วงฤดูของดอกไม้ชนิดนี้ออกกันเต็มไปหมดเลย ดูสิในเมืองของเขาตึกแต่ละหลัง สวยงามและสงบสะอาด เรามากันในวันสุดสัปดาห์ รถก็ไม่ติดเนาะ รถก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกละว่าเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ น่าจะคล้ายๆกับเมืองที่เราอาศัยอยู่นั่นแหละ เมืองเล็กๆ มักจะมีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ และความเป็นเอกลักษณ์ของในแต่ละตัวเมือง หลายๆคนชอบมาขับรถเพื่อเข้าชมเมืองเล็กๆ และเมืองเล็กๆ ก็มักจะได้ถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนที่ชอบชมสถาปัตยกรรมที่แตกต่างออกไป งดงามและสงบมาก แถมยังสะอาดอีกด้วย เราขับรถมาได้ไม่นานก็มาทะลุออกอีกด้านหนึ่งของเมือง ก็อย่างที่คุณลุงบอกเลยว่าเป็นเมืองเล็กๆ ถึงเราจะเดินทางขับรถวนกันไม่ทั่ว แต่ก็เป็นเมืองที่สวยงามประทับใจ เล็กและน่าอยู่สำหรับคนที่ชอบชีวิตความสงบสุข เรามาทะลุออกอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชนบท เป็นท้องนา ท้องทุ่ง เป็นฟาร์ม โรงนาเก่าๆยังมองให้เห็นอยู่ริมทางประปราย อุปกรณ์ต่างๆของชาวฟาร์มก็ยังมีวางอยู่ บ้านเรือนที่เป็นลักษณะของชาวฟาร์มชาวชนบท สวยงาม แต่ละหลังอาจจะอยู่ห่างกัน และอาจจะอยู่ใกล้ๆกัน โรงนาบางโรงนาก็เป็นสีแดง ซึ่งเจ้าของก็ดูแลรักษาและคอยทาสีไว้ ถึงแม้มันจะเป็นโรงนาที่เก่าแก่มากมายก็ตาม นู่นบนฟ้าเต็มไปด้วยนกชนิดหนึ่ง น่าจะเป็นนกสตาร์ลิงแหละ เมื่อเราขับมามองไปยังพื้นถนนเราได้เห็นเลยว่าถนนเนี้ยเพิ่งจะถูกทำการพัฒนาที่เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นในชนบทที่ห่างไกลแค่ไหน ทางการมักจะดูแลและคอยพัฒนาให้ถนนดูสวยสะอาดและน่าใช้อยู่เสมอ มองเห็นป้ายเขียนว่า uneven lane ป้อยก็จะออกสงสัยว่าอะไรนะคือ uneven lane คุณลุงได้อธิบายว่ามันก็หมายความว่าเลนสองข้างเนี่ยถนนในชนบทเป็นถนนเล็กๆที่รถวิ่งสวนกันคำว่าเลนของมันก็คือ เลนแยกกันคนละด้าน uneven lane ก็หมายถึงว่าเลนสองด้านเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน ด้านหนึ่งอาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า การใช้รถที่เรียกว่ารถ ก็อาจจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไร หรือไม่ได้รู้สึกลำบากสักเท่าไหร่ แต่หากเป็นมอเตอร์ไซค์แล้ว ก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง หากคุณพลั้งเผลอปีนขึ้นไปยังอีกด้านหนึ่ง รถของคุณก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ นั่นแหละคือสาเหตุหนึ่งที่จะเห็นป้าย uneven lane ติดอยู่เป็นช่วงๆในถนนที่กำลังมีการพัฒนา นอกเหนือจากนั้นก็นี่เลย แล้วขับมาได้หน่อยหนึ่งมีคนถือป้ายสีแดงๆ เขียนคำว่า stop ส่วนอีกเลนหนึ่งมีรถกำลังเลื่อนไหลเลื่อนมา หมายความว่าทางการกำลังทำถนนซ่อมถนนอยู่ เพราะฉะนั้นถนนด้านหนึ่งก็จะถูกปิด และจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้โดยถือป้ายว่าให้เราหยุดหรือว่าให้เราไปได้ ส่วนรถสีแดงๆนั้นเนี่ยก็เหมือนกับรถเอสคอร์ตแหละ พอด้านนี้เปิดให้ไปได้เจ้าหน้าที่ก็ขยับป้ายเป็นคำว่า slow ส่วนรถสีแดงซึ่งเป็นรถนำทางก็จะขับนำพาให้พวกเราไปยังอีกช่วงหนึ่งจนสุดช่วงที่กำลังทำถนนกันอยู่ ในช่วงที่เราที่ขับรถเข้ามาในเลนที่มีการกำลังทำถนนนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง ทุกคนจะขับรถด้วยความระมัดระวัง และเมื่อถึงจุดหมายตรงด้านที่หมดการก่อสร้างรถที่นำทางก็จะหยุดแล้วก็พาเอาอีกด้านหนึ่งขับรถย้อนกลับมา เพราะว่าเลนของรถใช้ได้เพียงเลนเดียว และเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนที่นี่เท่าที่ป้าอ้อยอยู่และได้สัมผัสมา หลายๆเส้นทางในชนบทเห็นไหมนู่นข้างหน้านู่นเขาก็จอดรอกัน เดี๋ยวไอ้ป้ายที่เขียนว่า stop ก็เปลี่ยนเป็น slow แล้วก็เปลี่ยนให้เลนนู้นเดินทางกลับมาบ้าง ในชนบทรถไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยทีเดียว และรถแต่ละคันก็เคารพกฎเกณฑ์ ก็ทำให้ไม่ได้รู้สึกว่าเสียเวลาหรือเสียความรู้สึกใดๆเลย หลุดมาจากพื้นที่ที่ทำการซ่อมแซมถนน เราก็ยังพอมองเห็นป้ายต่างๆที่ติดอยู่ตามริมทาง เพราะถนนชนบทเหล่านั้นจะได้รับการพัฒนาและดูแลอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นถนนสายชนบทก็เป็นถนนที่น่าใช้สะอาดและถูกสุขลักษณะอนามัย มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย รถทุกคันก็วิ่งกันด้วยความระมัดระวัง การใช้น้ำหนักเกินนั้นไม่มีแน่นอน ทำให้ถนนที่นี่อยู่ยงคงกระพัน และหากจะต้องซ่อมก็จะมีการรีบจัดการเพื่อไม่ให้ความเสียหายขยายวงอีกต่อไป แล้วเราก็เดินทางกันต่อเพื่อจะกลับบ้านเราก็ได้เจอฟาร์มม้าเอ่ยโรงนารูปแบบสวยๆเอ่ยแล้วก็บ้านเรือนของชาวฟาร์มหรือชาวชนบทที่อยู่ห่างๆกันในทุ่งโล่งที่สวยงาม สวยงามและประทับใจเสมอหากได้มีโอกาสนั่งรถไปแล้วได้เห็นความเป็นชนบทแบบนี้ ถ้าถามป้าอ้อยป้าอ้อยก็จะบอกว่าป้าอ้อยเลือกที่จะไปแบบนี้มากกว่าที่จะเข้าไปในเมืองไปดูสีสันหรือความศิวิไลของในเมืองซะอีกขออาสาเป็นคนในชนบทต่อไป แล้วเราก็นั่งรถชมกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้านของเรา นี่แหละที่ป้าอ้อยคอยบอกว่าป้าอ้อยมีความสุขที่สุดเลยที่มาใช้ชีวิตเกษียณอยู่ในชนบทแห่งนี้ ถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นความงดงามของท้องทุ่งภูเขาป่าไม้ ทุ่งกว้างๆและฟาร์มสัตว์แบบนี้หรอก ถึงได้เลือกมาอยู่ที่นี่ และเมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่กับการใช้ชีวิตเกษียณของเราสองคนที่ได้สร้างสรรค์และหาเลี้ยงชีพตัวเองมาเหนื่อยมาหนักหนาสาหัสกันจนเพียงพอแล้ว วันนี้และวันต่อๆไป เราก็จะใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขในชนบทแบบนี้ที่อยู่อย่างสงบเรียบง่ายและพอเพียงตลอดไป